ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มากับมือถือ OPPO อีกเช่นเคยนะครับใครที่อยากจะแคปหน้าจอนะครับในมือถือ OPPO นะครับเรามาดูกันว่านะครับการแคปหน้าจอนั้นมีรูปแบบไหนบ้างนะครับมีรูปแบบไหนที่เราจะสามารถแคปหน้าจอได้บ้างนะครับให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเสร็จปุ๊บ ให้เรามาที่ คำว่า ฟีเจอร์พิเศษตรงนี้นะครับฟีเจอร์พิเศษตรงนี้นะครับกดเข้าไป เสร็จแล้วมาที่คำว่าการถ่ายภาพหน้าจอเห็นไหมครับการถ่ายภาพหน้าจอข้างล่างนี้นะครับกดเข้าไปที่การถ่ายภาพหน้าจอนะครับ มันก็จะมีเมนูขึ้นมาเห็นไหมครับใช้3นิ้ว ลากลง เดี๋ยวเราจะใช้3นิ้วลากลงนะครับมันจะแคปได้หรือไม่นะครับปุ๊บ เห็นไหมครับเรียบร้อย นะครับ นี่คือ1วิธี วิธีที่2นะครับใช้3นิ้วแตะค้าง นี่นะครับใช้3นิ้วแตะค้างปึ๊บ แล้วเราก็ลากลง นี่ก็คือการครอปหรือการอัดเป็นบางส่วน นั่นเองนะครับนี่ก็คืออีกวิธีหนึ่งนะครับต่อมาปุ่มเปิดปิดและลดเสียง กดปุ่มลดเสียงกับเปิดปิดเครื่องพร้อมกัน1 2 3ปุ๊บ แค่นี้ก็แคปได้แล้วเห็นไหมครับ อยู่ที่ว่าเราอยากจะใช้แบบไหนนะครับถ้าอยากจะใช้ทั้ง3อันก็กดเปิดให้หมดนะครับถ้าอยากจะใช้แค่อันใดอันนึงก็กดปิดอันที่เราไม่อยากจะใช้ไว้ได้นั่นเองนะครับก็ สำหรับใครที่ใช้มือถือ OPPO นะครับอยากจะรู้ว่าการแคปหน้าจอมีแบบไหนบ้างนะครับก็ลองทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ